เอาล่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งยศกาสายที่ผมนายปริ้นอยู่เกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley กับช่วงแนะนำ mod นะผมมีหลายคนค่อนข้างสงสัยเลยว่า mod แต่ละตัวควรลงอะไรบ้างและ mod ตัวไหนทำหน้าที่อะไรยังไงนะผมขั้นแรกวันนี้เราอยู่กับ mod พื้นฐานตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าขยายขอบเขตเนื้อหาเกมได้แบบมหาศาลมากๆ แล้วก็หลายๆคนอยากจะลงกัน แต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะผม mod ตัวนี้มีชื่อว่า stardew valley expanded นะผมส่วนใครที่รู้จักอยู่แล้วนะผมเรามารู้จักไปพร้อมๆกันให้มากขึ้นละกันนะผมกับ mod stardew valley expanded เนี่ยเป็น mod ตัวหนึ่งที่ถูกพัฒนาโดยทีมพัฒนาที่ไม่ใช่ทีมพัฒนา Official นะผมก็คือไม่ใช่ตาอิลิกทำนะครับเป็นเหมือนผู้เล่นเนี่ยแหละครับแต่ว่าอยากที่จะทำเกมให้มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้น โดยสตูดิโอที่สร้างเข้ามาเนี่ยชื่อว่า Flash Shipper นะผม นี่พาดูหน้าตาเขาหน่อยนะผมโดย Flash Shipper เนี่ยจะทำ โคเขาเนี่ยจะทำ mod หลักๆเป็น mod ตัวนี้นี่แหละครับ Stardew Expanded นะผมแล้วก็จะมี mod อื่นแยกๆของเขาก็คือที่เขาทำไว้เรื่องของเขานะผม โดย mod หลักๆของเราเนี่ยเราจะเล็งแต่ Expanded อย่างเดียว อย่างอื่นที่เขาทำเนี่ยเราเว้นไว้ก่อนนะผม โอเค Expanded เป็นยังไงบ้างนะผม Stardew Expanded เนี่ยคือจะเพิ่มเนื้อหาต่างๆนานามากมาย คุณสามารถแวะมาดูได้ที่เว็บ Nexon นะผมก็คือเป็นเว็บหลักของเขานะผม ก็อะไรบ้างเราเอาดูแค่ป้ายพอนะผม สิ่งแรกตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่มีใครบ้าง มีวิกเตอร์ครับ มีโอลิเวียครับผม มีแอนดี้ครับ มีซูซานครับ โซเฟียครับผม มอริสครับ มาลอนนะฮะ แคลร์ มาติน และตัวละครพิเศษนะผม มอร์แกนนะผม แอปเปิลและการเชอร์ อันนี้จะเป็น spoil นะผมแบบว่าอยากให้ลองดูกันว่าเกมมันออกมาเป็นยังไง และสำหรับเวอร์ชันล่าสุดจะมีแลนซ์เพิ่มอีกหนึ่งตัว แต่ยังไม่ได้อัปเดตตรงนี้นะครับ New Character Event ทุกตัวละครจะมีอีเวนต์พิเศษของแต่ละตัวละครอยู่ แล้วก็ตัวละครเก่าๆ อย่างเพนนี่ อย่างลีอา อย่างอะไร ก็มีอีเวนต์ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะผม บอกเลยว่าความสุขของเกมจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณเลยครับ เนื้อหาเพิ่มเติมของสายโจจ้า story ปกติแล้วถ้าเกิดสายCommunity Center เนี่ย มันจะมีการทำ bundle เสร็จแล้วจะเป็นเปิดโรงหนังต่อจะเป็น มีการปรับเปลี่ยนสถานที่เพื่อผู้คน โจจ้าก็จะมาใน way นั้นเช่นเดียวกันนะผมก็คือทำให้โจจ้าเนี่ยมีความหลากหลายได้ในเรื่องมากขึ้นนะผมNew Farm Map New Farm Map จะมีเป็น 2 ฟาร์ม ก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะมีฟาร์มให้เลือกทั้งหมดประมาณ 5 ฟาร์มด้วยกันจะเป็นฟาร์มทะเลฟาร์มภูเขาฟาร์มทะเล ฟาร์มหินฟาร์มอะไรก็แล้วแต่แล้วผมแล้วก็ฟาร์มธรรมดา จะมีสองฟาร์มใหม่ให้เลือกเพิ่มขึ้นเป็น Grandpa Farm นะผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ หรือถ้าเกิดใครอยากรู้ฟาร์มนี้หน้าตาเป็นยังไงไปดูได้ใน Stardew Expanded นะผมของช่องผมเองนะครับผมเล่นตัวฟาร์มนี่แหละนะผมแล้วก็อีกฟาร์มหนึ่งที่ผมมาเล่นนะผม อีกฟาร์มที่ผมมาเล่นคือชื่อฟาร์มว่า Immersive Immersive เป็นฟาร์มที่คล้ายๆกับฟาร์มคุณปู่แหละครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่ามันจะใหญ่กว่านะผมแล้วก็จะมีโซนพื้นที่ลับด้วย แต่ผมไม่เล่นเพราะว่ามันเดินยากนะผม <laughs> มันเดินยากแค่นั้นเองนะผมก็เลยไปเล่นฟาร์มคุณปู่ดีกว่าเดินง่ายกว่านะครับ โอเคต่อมา new location นะผม location ใหม่เนี่ยมันจะไม่มีบอกว่าเป็นหน้าตาประมาณไหนแต่มันมีพื้นที่ใหม่โดยเช่นอะไรบ้างปรับเปลี่ยน map ทั้ง map นะผมก็คือแผนที่เนี่ยก็คือแบบจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมแล้วก็จะมีแผนที่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายแดงไม่ว่าจะเป็น เมืองสู้ๆอะไรก็แล้วแต่นะผมจะมีเยอะแยะมากมายเลย location message นะผมก็คือตำแหน่งของป้ายบอกทางตำแหน่งของ ทิศทางหรือประตูอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับผม config ใน config เนี่ยจะมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะ config ที่ว่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างอย่างเช่นการวางตำแหน่งรั้วความทนทาน ช่วงเวลาฤดูที่เราไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่ว่าแค่มันแค่เปลี่ยนหน้าตาเฉยนะผมเสียงประกอบ อะไรพวกนี้นะผมก็จะมีอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะผมถ้าอยากรู้เล่นยังไงไปดูได้นะผมในช่องผมเองนะครับแล้วก็จะมีอะไรมีปลาใหม่ด้วยNew World Map ป่ะพาดู World Map นี่คือหน้าตา World Map นะผมอันนี้คือแบบธรรมดา อันนี้คือ map หลังจากที่อัปเกรดแล้วเห็นไหมมีตำแหน่งมีอะไรเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะผม โอเค ที่เหลือก็จะเป็นอีเวนต์อัปเดตปกตินะผมแล้วก็ อันนี้คือ map location ที่เขาแนะนำนะผมไม่ใช่ map recommend ที่เขาแนะนำนะครับ แล้วก็อันนี้ขอเปิดเครดิตนิดนึงนะครับผมทีมงานประมาณนี้นะครับ อ่ะถามว่ามันดีที่สุดแล้วจริงๆใช่ไหมมันมีอีก mod หนึ่งที่ชื่อว่า mod Right Side แต่เราจะไปพูดถึงในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ for Expanded เท่านั้นส่วนการลง Stardew Valley Expanded นะผมจะสอนวิธีการลงแบบสั้นๆและง่ายๆให้ฟังนะครับผมขั้นแรกเลยคุณโหลดโปรแกรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า SMAPI หรือ Stardew Valley Modding API นะผม นำมาปุ๊บ กดโหลดไฟล์มานะผมตรงนี้กดตรงไฟล์นะครับแล้วกด Manual Download ตัวบนสุดนะผมกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ อันนี้เหมือนกัน Expanded เวลาคุณกดดาวน์โหลดเนี่ย Expanded จะแตกต่างจากตัวอื่นนิดนึงตรงที่เวลาที่โหลดเขาเนี่ย มันจะขึ้นแล้วผมว่าเขาต้องการ request mod ทั้งหมดนี่ให้คุณเปิดทีละตัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วไล่ลงเลยนะผมทีละตัวนะผมโหลดให้เรียบร้อยนะครับ จริงแล้วผมควรทำต่อไหมแบบว่า ลงทีละตัวไม่ต้องเนาะ ใครที่อยากรู้ที่ลงไปดูที่เขียนว่า ตัวนี้นะผมพามา YouTube นะครับผมพิมพ์ Stardew Mod 2565 นะครับ คนนี้เลยนะผมคลิปแรกเลยนะผมคลิปนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ให้นะผมแล้วก็เดี๋ยวผมทำเป็น description เอาไว้นะครับลิงก์นี้นะผมจะสอนวิธีการลง mod ทั้งหมดเอาไว้นะผมถ้าแล้วคุณลง mod ตามนี้แล้วก็คุณจะสามารถเล่นได้อย่างแน่นอนนะผมโอเคไหม ประมาณนี้ทุกคนก็ถ้าเกิดชอบอยากลงเกมนี้ต่ออยากเล่นเกมนี้ต่อก็ Stardew Expanded เป็นหนึ่งช่องทางที่คุณควรจะลงนะผม แล้วก็แนะนำอีก mod หนึ่งนะครับ mod ไทยครับแต่สำหรับ mod ไทยเดี๋ยวเราไปสอบที่การลงแยกกันนะผม แล้วเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบายครับ